วันนี้มาอาบน้ำคลองกับน้ำคลอง น้ำคลอง จะเป็นคลองไส้ น้ำตกใจรุงนะครับคลองใจนี้ จะเป็นคลองก้องน้ำตกใจรุงนะครับมาจากน้ำตกใจรุง ปังหมดเลยนะครับแต่ว่าริมลิง เวลาน้ำใหญ่มากครับ ปังแบบนี้เลยนะครับ จะปังแล้วปังโลดเลยครับ จะปังโลดไปถึงกลางหลังเลยครับ ปังโลดแนวเลย พอช่วงดูแรงๆงั้นมาอาบน้ำคลองนะครับ มาอาบน้ำคลอง จะมีเด็กๆด้วยกันแต่ว่าเด็กๆดูกลางหลังนะครับ ดูกลางหลัง น้ำก็ ยังพอได้อาบกับ แต่น้ำประปาอากาศกับ ก็เลยมาอาบน้ำคลอง วันนี้ก็ไม่ตีใต้ด้วยนะครับ มา แล่น้ำคลองกันมาอาบน้ำคลองกันนะครับ จะปังโลดเลยนะครับปังโลดแนว ครับ ตรงกลางหลังนะครับ เด็กๆเลยก็ไปเล่นอยู่กลางหลัง ครับ ในช่วงที่น้ำลากดูดูน้ำลากนะครับน้ำน้ำใหญ่มากจะปังหมดนะครับ ปังหมด แม้กระทั่งต้นไม้ไผ่ก็ยังเอาไม่อยู่นะครับ ต้นไม้ไผ่เลย นี่คือด้านใต้นะครับด้านใต้ จะเวียนไปด้านเหนือนะครับ นี่คือด้านเหนือนะครับ นี่คือด้านเหนือ มาเจน้ำคลองกันนะครับ จะเป็นน้ำคลองก้องอ่าสายรุ้งนะครับ น้ำคลองก้องน้ำตกสายรุ้งสายนี้นะครับ จะไปร่วมตัวกันที่ยานตาเก้านะครับคลองใต้นี้ ยานตาเก้าปากคลองโพรงเก้นะครับจะไปร่วมกัน ไปจะไปร่วมตัวกันที่ยานตาเก้านะครับ น้ำไส้นี้